สวัสดีจ้า เรามาเบิ่งกันจ้าปลานิลตัวหนึ่งนะคะ ปลานิล 1 ตัวซื้อมาแล้วเราได้กับข้าวกี่อย่าง ซื้อมาแล้วเราได้กับข้าวตั้ง3อย่างนะคะพี่น้องจ๋า ดูกินดูใช้เนาะปากเดียวค่ะปากเดียวแค่นี้เขาก็ยิ้มในสไตล์ของยายน้อยเนาะนี่คือปลานิลเนาะแม่น้อยกับสิลาบ แม่น้อยหั่นซอยไว้แล้วเรียบร้อยนะคะแต่ยังไม่ได้ลาบเนาะก็จะขอเข้า ใส่ถุงไว้ก่อน หั่นไว้สำหรับลาบนะคะ ก็ใส่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะนี่ค่ะขอใส่ถุงหน่อยนะคะ นี่คือปลานิลทำความสะอาดก่อนที่แม่น้อยจะแล่หั่นชิ้นส่วนนี่แม่น้อยได้ล้างด้วยแป้งนะคะใส่แป้งมันก็ได้แป้ง สาลี่ก็ได้ขอให้เป็นแป้งที่เราเฮ็ดขนมนะคะเอามาล้างมันจะดับกลิ่นคาวได้นะคะอันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แม่น้อยก็เอามาใส่ถุงมัดไว้เวลาสิลาบเขาก็ลวงออกมาลาบเนาะค่ะเนาะ แล้วส่วนหัวนะคะส่วนหัวเขาก็จะเฮ็ดต้มค่ะต้มยำก็ได้อันนี้มันอยู่ตรงส่วนท้องมันนะคะตรงที่เขาเอาส่วนที่มาเฮ็ดเป็นลาบ แล่ออกจากส่วนนี้เนาะค่ะเขาก็สิมาใส่สำหรับเป็นต้ม ทำเป็นต้มได้เนาะต้มยำ นี่ค่ะ ก็ใส่ไปในชุดของต้มยำหนึ่งหัว กับหนึ่งท้องปลา ก็เรียบร้อยก็ได้เป็นต้มยำ ง่ายๆส่วน ตัวนี้เนาะค่ะเนาะแม่น้อยก็ได้ล้างทำความสะอาดแล้ว บังแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิหมัก เพื่อที่จะทอดนะคะดังนั้นแม่น้อยก็จะเอาถาดออกก่อน เอาเขียงออก เพื่อจะทำการหมักปลาอุ้ยโทษทีจ้ะพี่น้อง แม่น้อยไปส้นกล่องเนาะ หมักปลาแม่น้อยก็สิบ่หมักอีหยังหลายมากมาย หมักทอดนี่แม่น้อยสิเฮ็ดแบบบ้านนอกเข้านะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะใส่ผงชูรสค่ะผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ผงนัวลงไปตามด้วยเกลือค่ะ เอือบเกลือธรรมดาธรรมดาทอดกินกับตำแจวเพราะว่าแม่น้อยมีตำแจวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอือบเกลือเข้าไป บังแล้วก็ริ้ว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 มันเครื่องหนึ่งส่วนหนึ่งเฮากับไปเฮ็ดลาบส่วนหนึ่งเฮากับเอามาทอด แม่น้อยมีแจ่วบักเขือเทศไว้แล้ว ใส่ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยค่ะ กลับหน้ากลับหลัง มื้ออื่นจังสิทอดมื้อนี้ก็สิมักแล้วสิเอาเข้าตู้เย็นไว้ นะคะตามด้วยพริกไทยนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกไทยนิดหน่อย หน้าหลัง เรียบร้อย เคลียร์เคลียร์ ลูบลูบ เพราะว่ามันต้องระวังค่ะ ก้าง ก้าง ก้างมันสิทังมือเฮาเนาะ นี่จ้ะ มันก็สิจกเข้าไปในรู เพราะว่าเฮามีเกลือ เฮาใส่มันเข้าไปนัวในตัวปลาจั่งซี้ แหย่มันค่ะ แหย่มันนะคะ แหย่ปลา แหย่ปลานิล นี่ก็ได้แล้วค่ะ สามเมนูง่ายๆ บ้านๆ เลย มื้ออื่นก็ทอด กินข้าวได้เลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิจัดใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว เฮามาเบิ่งความสำเร็จนะคะ นี่จ้ะ ก็เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่สิกิน เฮาเฮ็ดไว้แบบนี้ ถ้าเฮายังบ่กิน เฮาก็ใส่ช่องฟรีซนะคะ นี่เฮาก็หมักไว้ สิกิน เฮาก็จั่งเอามาทอด ถ้าเฮาบ่กินมื้อนี้ เฮาหมักไว้แล้วเรียบร้อย จั่งซี้ ใส่เครื่องแล้ว เอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะ เวลาสิกินก็เอาออกมา ทิ้งไว้ให้มันละลาย เฮาเอามาทอด โอ้ย แซ่บ เพียงเข้าเหื่อเข้าน้ำ ปลานะคะ หมักให้นัวจักหน่อยหนึ่ง สิแซ่บนะคะ หมักแค่นี้บ่ต้องใส่กระถอกกระเทียมเลย หมักแบบบ้านๆ นี่ก็แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เฮ็ดแบบแค่นี้แหละ อันผงชูรส เกลือ พริกไทยหน่อยหนึ่ง ส่วนนี้ก็ เว้ย หั่นไว้แล้วเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน เข้าช่องฟรีซ อยากลาบก็เอามาแล้วก็เอาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แป๊บเดียวได้กินเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นการจัดสรรปันส่วน ปลาหนึ่งตัวเราได้กินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมว่าเห็นแค่นี้นะคะ ลาบออกมาได้จานบักใหญ่นะคะ ใส่สิผักใส่สิหยังอีกนะคะ นี่ทอดออกมาก็อิ่มข้าวได้สองคนพุ้นละ ต้มปลานี่ต้มออกมาแล้วสองคนก็อิ่มเด้อค่ะ หัวมันนี่ อย่าว่าเด้อ อยู่ในนี่แม่น้อยบ่ได้หั่นเอาแต่หัว แม่น้อยเอาปลา เอาเนื้อปลาอันไว้นำพร้อมเรียบร้อยนะคะ ลองไปใช้วิธีนี้ดู เราซื้อของมาเราไม่รู้ว่าเราจะกินหรือไม่กิน อย่าไปโยนใส่เป็นโตเข้าไปไว้ค่ะ ถ้าเฮาโยนใส่เป็นโต เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิอยากหยัง แต่ถ้าเฮามาจัดสรรปันส่วนแบบนี้ โอ้ย คืออยากได้เมนูหยัง โอ้ย อยากกินลาบเด้ อ้าว ลาบเฮามีเนาะ จกออกมาเฮ็ดได้เลย อ้าว อยากกินปลาทอดเด้ อ้าว ปลาหมักไว้แล้ว หั่นไว้แล้ว เรียบร้อย อยู่ในช่องฟรีซ อ้าว ออกมาทอด โอ้ย อยากกินต้มปลาเด้ หัวปลาเฮามี เรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะการใช้ชีวิตของแม่ใหญ่หน่อยนะคะ ไปแล้วจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ